Sexy, the way you move that body. I'm standing here and ready. C'est parti pour le show. Hey, got it sexy, the way you move that body. I'm standing here and ready.
ครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ซีแคทเกมมิ่งออนไลน์นะครับนี่อยู่ในเกมเคาน์เตอร์นะครับ Counter-Strike นะครับโหมดเอ่อ Zombie Social นะครับดีครับซอมบี้ไอชิบหายแล้วมึงเอ้ย เราจะมาเล่น Zombie Social กันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนะครับนะครับเข้าใจนะครับ อะไรครับ ดูแล้วครับว่าปืนไฟครับเก็บก่อนครับ โอเค สนุกดีอ่ะมันคือว่ามันสนุกดี เออขี้โกงมันเป็นปืนขี้โกงเว้ย อะไรทำนองนั้นนะครับ เสียงมันจะเบาหน่อยกูหลีเว้ยมันเสียงดังเวลาจะพูดเวลาพูดแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ โอ้ยแรงเว้ยคนลุก เตรียมเลยอีพายแล้วเออปืนในตำนานเนี่ยนั่นน่ะเอาไปไหนแล้วเงียบๆดิเออ แงบ แงบ รู้สึกว่าเสียงบรรยายนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวปรับปรับปรับยังไงเนี่ย คุมกันแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย เออ แบบนี้ดีดัง โอ้ไม่เลยหกสิบสามแล้วพี่จอร์ด จอร์ดช่วยผมที ไม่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  อะไรอ่ะไม่ไม่จอร์ดจอร์ดช่วยกูทีจอร์ดจอร์ดจอร์ดเอ้ยจอร์ดจอร์ดมึงยิงทำไมจอร์ดจอร์ดก็ยิงกูจอร์ดเอ้ยยิงก็ยิงขอเป็นคู่ดิวะ เดี๋ยวกดเค ขอปืนคู่หน่อยเย่เย่เย่ เอาตาย นี่มาแล้วลูกโม่ เอาไงเอาไงเอาไง ไม่กินเหรอ เราจะมาเผากัน <laughs> เผาแม่งหมด ไม่เป็นไรเรา ตอนนี้เลือดร้อยสี่สิบดวนทวนนะครับแล้วก็เหลือเราเหลือเหลือน้อยแล้วไปเดี๋ยวว่ากูไปข้างหน้าเดี๋ยว เลือดหนึ่งสองสามเลยบ้าเจ้าเดี๋ยวไหน ไปเราไปข้างหน้ากัน ไม่ไหว โอ้ โอ้มาช่วยแล้วเย่เย่ ไม่เสียงมันเบาๆวะ เดี๋ยวขอขอเงียบๆแป๊บนึงหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าเสียงมันอะไร แม่งนี่ก็ดังเกินวะ เอาละครับ ไอ้คนน้อยยังวะ กองเก็บ มาแล้วลูกเอ้ย Hello baby Hello Hello what's up guy Hey เข้ามาบักกายมาแล้วครับ โอ้ยก็แตก ไม่ระเบิดระเบิดทุกทีระเบิดไป ตูมโอเคกูรอดแล้ว อ่าพวกกากมานี่ เผาไก่ครับหน้าไก่เต็มไปหมดเลยโอ้ไก่ไก่ วันนี้มาเพื่อยิงไก่นะครับไก่ไก่เผานะครับเผาย่างเลยนะครับโอ้สุดยอด เนื้อเผา หน้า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 เหลือกูคนเดียวทีนี้ เหลือสองคน มาแล้วคน เผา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  เผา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  โอเค แทงหน้า ที่อะไร โอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บนะโลกเจ็บนะ ทำไมมันเล่นกากกันยังวะโอ้ย เดี๋ยวตั้งสิบนาทีมันเล่นกากกูออกแล้วนะอีกเจ็ดเจ็ดนาที กูละเทพอยู่คนเดียว ตอนนี้เราออกมาไกลแล้วนะ ระเบิดช่วยเพื่อนหน่อย เราต้องยิงไปข้างหน้าเร็วที่สุดนี่เราก็ยิงกันนี่ อีกก็ยัง เร็วช่วยๆกันหน่อยดิโอ้ อ้าวไม่ช่วยกูเลยเออยิงไว้ ตอนนี้เหลือพันหมื่นสี่แล้ว เพื่ออะไรมึงเนี่ย รู้บักกูเลือดน้อยอยู่แล้วเนี่ย เร็ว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 ว้าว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 เดี๋ยวจะกดห้านะจ๊ะน้องนะกดห้ากดห้าแล้วจะเพิ่มสามสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวกูกดแล้ว เลือดเลือดเออขอไป ไม่มันรู้กูแล้วโนกูต้องกลับบ้านก่อน ไม่อย่าเพิ่งลงกู ไม่นะ ไม่ ไม่ โอเค หายแล้วมึงติดติดกูติดไม่กูติดกูติดกูติดโอเคไหวดีแล้ว ปืนไฟนี่มันดีจริงๆเลย จากของตัวแบบพวกเท่ๆเออ เดี๋ยวเดี๋ยวตาม มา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  ควงชิดชิดชิดอ่าโอเค เดี๋ยวกูไปเผาให้ เผาแม่งเลยเลือดเหลือตอนนี้เหลือเก้าพันแล้วเย่เดี๋ยวช่วยช่วยกันคนละไม้คนละฝี ชิบหายแล้วมึงเอ้ย หมดแล้วไปดิ Oh shit holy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  shit oh what the fuck fuck you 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 oh no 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 oh no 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 oh fuck oh fuck oh fuck อะไรวะน้องเห็นด้วยนะครับมา มาดิไก่เอ้ยโอ้ไก่กาก เดี๋ยวเร็วดิยิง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  โอ้ยสมบัติแล้วชิบหายแล้วมึงเอ้ย Oh no what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว เร็ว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  โอ้ไม่เกมนี้มันมาจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวกัน มา โอ้ no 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 ขึ้นมาละมึง มา เดี๋ยวไปละไปหน้าละ โอ้โหโอ้กองกู บอกไปเลยบอกไปเลยรู้จักกันบ้ารู้จักกูว่าโอ้ชิบหายแล้วมึงเอ้ย ไม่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 อย่าติดกูดิโอ้ กูยังไม่ตายครั้งเลยนะเว้ยกูเทแล้วเปล่าล่ะ สิบเอ็ดนาทีแล้ว ได้มาแล้ว แม็กนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วย เป็นแล้วดิ เป็นแล้วดิกูเล่นตักกันจ้ามาหากูเร็ว ออกไปกูเผาแม่งหมดเลยตอนนี้ damage เราสูงนะครับ พวกเหี้ยนี่ก็กากกัน กากกันดีมึงโง่สู้กูไม่ได้ชิบหายแล้วมึงกระสุนหมด เดี๋ยวเปลี่ยนลูกแป๊บ มึงมาดิเอาไงเล่า เฮ้ยกล่องเก็บ ไม่ ไม่ไม่ no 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 กดห้านะจ๊ะกดห้านะจ๊ะไม่เอานะลูกนะจ๊ะ มึงเปิดประตูให้ได้นะจ๊ะกูจะเป็นคนแรกที่เปิดประตูได้พันห้าแล้ว no กูเลยเหลือห้าสิบหกกดห้าได้นะจ๊ะน้องจ๊ะโอ้ห้าสิบสี่แล้วบาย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 เป็นไรละมึง เออไปกัน เอาแม่งหมดเลยเออเร็วเร็วเร็วตอนนี้พันแล้วเข้ามาแล้วแล้วกูกูกูไม่สนใจแล้วกูกดห้าแล้วกดห้าแตกแล้วแตกแล้วไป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  แตกแล้วโอ้ no มาแล้วซอมบี้ no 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 กลับบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้หมดแล้วตอนนี้โอเคเพื่อนเราก็เหลือเรื่องเดี๋ยวเราช่วยเคลียร์ก่อนเอออะไรกด K K ช่วยเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านครับ เออ no ไปเล่าเป็นโก้กูเปล่าว่า แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตัดกันตัดสองกันเฮียละมึงเฮียละมึงเฮียละมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะต้องตัดแล้วอ่ะกำ ที่เกียจเดินเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เวลาเล่นก็ขอสกอร์แล้วกันแบบว่าแบบเร็วๆจะได้เป็นเดินแป๊บเดียว อุ้ยตายตาสวยไหม แน่ แน่ไอ้เหี้ยเยอะเลยโอ้เวนนะ มาดิไก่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 โอ้ไก่ประกาศตีนกูหมดเลย โอ้ ไก่ประกาศตีนกูเต็มไปหมดเลย ดูเหมือนว่ากูต้องตายแล้วแหละ มาเลยลูกมึงมาเลยมึงมาดิมึงมาโอ้โอ้เปิดไฟโอ้ fuck โอ้ fuck กดอาแม่งเลย แน่มันไง อ่า ที่เมื่อกี้กดไปก็คือการเพิ่มเลือด อะไรทำนองนั้นนะเห็นไหมเลือดเจ็ดร้อยแล้วเออ โอ้ลูกเลย โอเคโอเคเดี๋ยวขอตัดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอตัดก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอตัดเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าจ้ะ part หน้าก็จะเป็นเล่นโชว์เดี่ยวโชว์เดี่ยวเอ่อมีโซเชียลแบบว่าเป็นซอมบี้แล้วก็จะไล่ตามแล้วเราก็เล่นคนเดียวโชว์เลยแต่ว่าด่านมันเป็นกากๆหน่อยด่านสี่เหลี่ยมโมเทลใช่อะไรไม่รู้อะ นั่นแสดงว่าวันนี้ก็มึงเอ้ย นั่นแสดงว่าวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวมาตอน part หน้าแล้วจ้าบ๊ายบาย ครับ bye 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 ไปละ อะไรของมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ยเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึง